อาภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆัง อาภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา สถานที่ แสดงโอวาทปาติโมกข์ ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเดิน อิมาหังพันเตภควา ตุมหากัง อัตตภาวัง ปริชัชชามิ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพุทธเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิตนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพุทธเจ้า ตั้งใจศึกษา ตั้งใจปฏิบัติ ตามคำสั่งสอน ของพุทธองค์ด้วยการเจริญจิตภาวนา เป็นเวลาเก้านาทีณกาละบัดนี้เทิน ไปทุกท่านได้ปฏิบัติ ระลึกถึงคุณบิดามารดาชื่อของท่าน ว่าวันนี้เราลูกชื่อนั้นชื่อนี้ได้มาเป็นตัวแทนของพ่อของแม่ ระลึกถึง ลูกหลานที่มีส่วนร่วม เราก็จะได้เป็นตัวแทนของท่านเหล่านั้นก็จะตั้งใจจนสมควรเจเวลาก็จะได้สัญญาณต่อไป